โอ้โหบรรยากาศยามเช้าฮะที่ บ้านตาเมียงฮะนะ น้าเล็กพามาชมบรรยากาศ รถกำลังวิ่งกันขวักไขว่เลยฮะนะ เริ่มเดินทางกันอีกแล้วนะฮะ เนี่ยฮะบรรยากาศน้าเล็กมาถึงแต่เมื่อคืนเลยสบายๆนะ เนี่ยอยู่ที่ บ้านของพี่สาวของน้าเล็กฮะบรรยากาศบ้านสวน เนี่ย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าบรรยากาศกาแฟกับน้าเล็กนะ ก็จะมีเสียงรถดังวิ่งขวักไขว่ไปมานะเพราะว่า ช่วงเทศกาลของ ปีใหม่เนี่ย รถวิ่งเยอะนะเพราะเราอยู่ติดถนนเลย นะ ถือว่าเป็นถนนสายรองนะ สายหลักก็เป็นถนนใหญ่นะ ฝั่ง กรุงเทพอุบลไปนู่นนะฮะนะแต่เส้นนี้เป็นเส้นตะเข็บชายแดนนะฮะ เนี่ยมาจิบกาแฟอยู่ที่ วิถีบ้านสวนบ้านๆเรานะสบายๆ กล้วยไม้ก็โอ้โห ดอกสวยงามมากๆนะฮะเนี่ย นี่แหละฮะ พวกนี้ออกดอกตลอดเนี่ยฮะเนี่ย โรยไปก็เยอะก็ออกสลับกันมาเรื่อยๆนะ เนี่ยเดิม จะเป็นร้านกาแฟแต่ว่า ไม่มีคนดูแลไม่มี <laughs> เพราะว่า พี่สาวก็ต้องทำงานนะฮะ <coughs> ก็เลยไม่มีคน ดูแลก็ เป็นศาลาพักผ่อนหย่อนใจของพวกเราไปเลยนะสบายๆ นะวิถีบ้านๆเราวิถีบ้านสวน นี่ฮะ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้เนี่ย ชายผ้าสีดางามมากนะ ดังนั้นก็มี ไม้ประดับสวยๆเยอะแยะเลย นี่ฮะ ดูแล้วมันสดชื่น สบายตาสบายใจฮะ มองไปก็เหมือนอยู่ในป่าแล้วเนี่ย เห็นไหม ไอ้นั้นต้นปรงนะนะปรงก็ปลูกมาหลายปีแล้ว อันนี้ก็จะเป็น เอ เอื้องหมายนา ใบด่างนะนี่ ตระกูลฟิโลเดนดรอนแต่พวก ไม้ประดับสวยๆ หลากหลายนะเนี่ย กล้วยไม้ก็กำลังออกดอกแต่ปีนี้ออกดอกช้านะ ถือว่าบานช้า ปกติปีใหม่จะต้องบานแล้วนะ น้าเล็กจะต้องได้ถ่ายแล้วนะอันนี้เป็น ตระกูลช้างกระนะ ตระกูลช้าง ส่วน เอื้องผึ้งอันนั้นก็ต้อง รอออกดอกในช่วงของ เมษาพฤษภานะ ดอกเยอะฮะเนี่ยดู ดูครับ การดอกเก่าๆนะเป็นสิบเลย นะถือว่าดอกดกมาก นะน้าเล็กก็นี่แหละจัดแต่งปลูกแบบธรรมชาติฮะ ที่เห็นเป็นสายระโยงระยางไม่ใช่อะไรนะฮะไม่ใช่ อันนี้เป็นรากอากาศของไอ้ บอระเพ็ดฮะนะ เนี่ยเป็นสมุนไพรที่ถือว่า เป็นอยู่ในตำรับตำราของยาแบบว่า ของตำรับยาโบราณเลยนะ เนี่ยยาอายุวัฒนะของคนไทยเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ คนไม่ค่อยใส่ใจฮะแต่ว่าเราก็ยังอนุรักษ์เอาไว้นะโน่นปลูกโน่นนะ คือบางทีต้นข้างล่างมันขาดนะข้างบนมันก็เป็นเถา ลอยๆอยู่มันก็จะมีรากอากาศของมันเลื้อยลงมาเพื่อมาหาดินหาน้ำนี่แหละฮะ ธรรมชาติที่ถือว่าสุดยอดจริงๆ เนี่ยชีวิตอยู่กับธรรมชาติเนี่ยมันมีความสุขฮะ นี่มาดู ต้นโมกนะต้น หินฟ้าแลบนะ เป็นยาสมุนไพรนะเรื่องความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย เอามาปลูกประดับก็สวยงามมากเลยดูเนี่ย ดูความมันวาวของใบเขานะ รอยหยักเนี่ย เนี่ย สวยงามมากๆเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกประดับที่ทุ่งนาของเรา
เต่าสุรินทร์นะ
นี่
เต่าสุรินทร์ไอ้กัมพูชามาเที่ยวร้อยยี่สิบห้าค่ะ
อืม นี่ฮะ พวกนี้มันจะหอมมากนะดอกหอมนะโมก แถวแถวบ้านเราก็เรียกว่าโมกนาว่าอยู่ตามนานะ อยู่ในคลองนะตามริมคลองนะ เอามาปลูกไว้ เป็นสิบยี่สิบปีแล้วฮะเนี่ย นี่ บรรยากาศยามเช้าของน้าเล็กเนี่ยโหมัน สุดยอดมันฟินไปเลยฮะ ได้มาอยู่แบบ วิถีบ้านๆเนี่ยมีความสุขฮะ มาคราวนี้น้าเล็กได้มาอยู่หลายวันแน่นอนนะ ก่อนปีใหม่ หลังปีใหม่นะ เอาให้ฉ่ำเลยฮะนะคือต้องเริ่มปรับตัวไม่ใช่อะไรฮะน้าเล็กต้องเริ่มปรับตัวจาก วิถีของข้าราชการที่อยู่ในเมืองนะก็ ต้องกลับมาอยู่แบบวิถีบ้านๆนะ ซึ่งน้าเล็กก็ทำมาหลายปีแล้วนะก็พยายามที่จะ ปรับตัวให้มันอยู่แบบ กับวิถีบ้านๆเราให้ได้ คือมันแปลกมันแปลกถิ่นแปลกที่นะเพราะเราทำงานอยู่ในห้องแอร์ตลอด นะ ต้องมาอยู่แบบสภาพแบบ open air อย่างเงี้ยนะ มันก็ต้องปรับสภาพกันหน่อยปรับสภาพของร่างกายปรับสภาพของจิตใจนะ สังคมที่เคยอยู่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าน้าเล็กได้ปูพื้นฐานของการทำ YouTube ไว้เนี่ยมันก็ทำให้ ไม่เหงานะ เพราะนั้นใครที่กำลังจะเกษียณ <laughs> กำลังจะนี้ก็ต้องเตรียมตัวนะนะน้าเล็กเหลืออีกสี่ปีแต่ก็เตรียมตัว หลายๆอย่างไว้นะ พอเราเกษียณเราหลุดจากวงจรของข้าราชการเราก็สามารถที่จะมาใช้ชีวิต แบบวิถีบ้านๆได้ ก็พยายามปรับตัวกันนะฮะนะ อย่าทำแบบหักดิบนะ เกษียณแล้วงงงบางคนเกษียณแล้วยังงงๆยังทำตัวอะไรไม่ถูกนะเพราะว่า เราไม่ได้วางแผนมาก่อน ยังมีความสุขสบายกับ วิถีของข้าราชการอยู่นะฮะ นี่แหละ ต้องมาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้แหละนะเรียนรู้กันไป อ่ะสำหรับเช้านี้นะก็พามาจิบกาแฟที่บ้านสวน ที่บ้านพี่สาวของน้าเล็กที่ บ้านตะเมียง อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะกับบรรยากาศสบายๆแบบนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ